ใจเด้อบอ่ได้ใส่คำน้องเป็นคนตัวดำน้องบอ่แม่นคนงามรับสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับพบกับซองออนจันแปนะครับวิดีโอนี้ก็แมนวิดีโอที่เฮาสิมาพาทุกคนไปฟังเพลงมวนๆนเนาะอ่าเพลงจะเป็นอันซื้อว่า ใส่ใจเดอ้อบัวใดใส่คำเนาะเอามาเปิ่งฟังกันเลยว่าสิเป็นแนวใดเนาะที่่านมากก็เคยอันฟังเพลงนี้ก็รู้สึกดึงดูดใจม่วนลายเนะเาะอ่าอ่าพระเอกกับนางเอกสิเป็นแนวได้เนาะมาเบิ่งนำกันเนาะเอาไปเลยยา ใจเด้อบ่ได้ใส่คำน้องเป็นคนตัวดำน้องบอ่แม่นคนงามคนงามที่ไอ้วังเขอบอาบ่ได้โอ้โหปะเอกโคตรอโหดเทอเอนะ่เลยว่พปะเอกน่เจะได้ทุกอย่างยกเว้นละเงินกับคำน้องบอ่แมนคนงามที่ไอาตามหาแต่น้องเป็นคนทร,รมาได้เหตหน้าเหตไห และนนาอยังงบ่มีภัยทั้งใจผมยกให้อายแต่ว่าอายคงโ่สนใจเขาพูดจบผู้งามน้องลับเป็นคนขี้ห้ยอายกันเลยโบลีเอ,อเลโบแลอยากไปเป็นลูกภายของพ่อของแม่แต่ว่า ใส่ใจเด้อบอได้ใส่คำน้องเป็นคนตัวดำน้องบอแม่นคนงามคนงามที่าาหวังเขาบอได้จริงจังถ้ามาคบกับน้องหับห้องว่าบอผิดหวังเจ้าจะได้ทุกอย่างยกวเวลเงินกับคำเวลาคำแพงแกมเจ้าแดงแดงไงนี่ สอออนันหากันมันก็อยู่ที่ใจนอกว่าต้องนเสียใจคนอื่นให้เลียวแลกเธอสิงามปนดกสังหัวมันต่ออ้ายบ่สนบ่สอว่าจะสิยหรืจนท้เขาสิรวยปันดอ้ายกบ่สนใจอ่าไฟนี้ก็นอันฝ่ายนางเอกของเพลงเนาะอ่าใจใจเด้อบ่ได้ใสคําน้องเป็นคนัวดํา้องบ่แมนคนงามคนงามสิ

หน้าตามันบอสำคัญที่สำคัญคือความจริงใจหาอยู่ใ่กับหบวได้มีแต่เจ้าคนเดียวนี่ล่ละเจ้าสิดักลือข้าวมันกับบอสํำคัญขอเพียงเจ้านั้นเป็นคนดีและจริงใจก็พอเจ้าสิรวยหรือจนนายกับบอสุนใจกันเป็นไปได้ใจใจเยอะบอได้ใจคำนองเป็นคนตัวดำนองบ คนงามคนงามที่ไอหวังเขาบบได้จริงจัง้ามาครบกับนองหับห้องว่าโบผิดหวังเจ้าจะได้ทุกอย่างยกเว้นละเงินกับคำ สำหรับเพลงนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะอ่าเป็นจะได้มวนว์มวนกะคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปไปเดอ้อสำหรับเพลงนี้เนาะในติ๊กต็อกกดังดังแหงเนาะดึงดูดใจบอนว่าอันทั้งสองไฟเนาะทั้งสองไฟก็คืออันไฟยิ่งก็คือว่าใส่ใจเ้อโบได้ใส่คำน้องเป็นคนตัวดำน้องโบแมนคนงามเอาประมาณนั้นแล้วเนาะอันบนดึงดูดใจคนนะใส่ใจเ้อโบได้ใส่คำน้องเป็นคน วังเขาบ่ได้จริงจังถ้ามาคบกับน้องหับห้องว่าบ่ผิดหวังเจ้าจะได้ทุกอย่าง,งยกเว้นละเงินกับคำเออแล้วก็สำหรับอัน ่ายชายเนาะอาายพระเอกเนาะไยพระเอกกับนางเอกเนาะ <g ül> มาฟังกันเลยว่าเป็นแนวใดเนาะเจ้าสิลำหลือขาวมันก็บอดสำคัญขพเพียงเจ้านั้นเป็นคนดีและจริงใจก็พอเจ้าสิรวยหลือจนนายก็บ่สนใจท่นเป็นไปได้สำหรับเพลงนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะอาจะเป็นเพลงที่มวนมัวเนาะพระเอกกับนางเอกของอันตอบกันเนาะ <g ül> สำหรับเพลงนี่ครับเป็นเพลงที่ม่วนสามารถดึงดูดใจคนหลายๆคนเนาะ,ะในทิกติกก็ดังเอ,อพระเอกนางเอกกับพระเอกจะเป็นอันซื้อยังวะพนักเอ,อ,เอกจะเป็นอันซื้อวันพุธเนาะอ่าวันพุธวันพุดวันพระหัสนี่แหละมาจากอันมันพูลานอะอ่ามันพูลาเมือ,นอนงนาเลแปลงหลําลำทานะและก็พระเอกนี่จะเป็น ซื้อ j a ม e n a i r c r อนนนเนอะ a i c r o เอครอเใน tiktok เนอะ youtube เนาะซอง youtube ก็แม่ a อค c r o อย่าได้กะฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กดแ like, h ให้ header สำหรับคลิป a อค c r o ล้วก็อย่าลืมคลิป how h ้า d e าสำหรับวิดีโอนี้กามีเดสมีแล้วเดอร์เอาขอขอบใจ๊ายบายกดติดตามเด้ยวยอย่าลืม